สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เกดมา ชม ดนตรีเนาะ เขามีดนตรีของฝรั่งนั่นแหละมาเล่นที่โบสถ์แห่งนี้พี่เกดเคยมา แต่งงานที่นี่นะคะ ตอนนี้พี่เกด ให้ดูบริเวณ รอบนอกของโบสถ์นะคะ อันนี้คือโบสถ์นะคะ โบสถ์ที่พี่เกดเคยแต่งงานนะคะ ที่มาแต่งงานแต่ ตอนนี้นักดนตรียังไม่ได้มานะคะ พี่เกดมาถึงก่อนก็เลยถือโอกาสมา เดิน เอาวิวบรรยากาศสวยๆ ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ อันนี้ ข้างนอก โบสถ์นะคะ อันนี้พี่เกดให้ดูว่าโบสถ์นี้ พันกว่าปีจริงไหมมาดูบริเวณนี้มาดูรั้วนะคะ อันนี้คือรั้วรอบๆค่ะ เป็นรั้วที่เก่าแก่มากนะคะ เห็นไหมคะ จริงๆแล้วพี่เกดเคยมาทำคลิปไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่วันนี้ได้โอกาสมาใหม่นะคะ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศ มาเก็บว่า โบสถ์ที่พี่เกดได้มาแต่งงานเนี่ย เก่าแก่จริงไหมนะคะ เก่ามากๆเลยค่ะ แค่รั้วนี่ก็ ไม่รู้กี่ปีนะ รั้วเป็นแบบนี้เลยค่ะ เกดเดินให้ดูนะคะ ไปไกลมากเลยค่ะ เอาเดินแค่นี้ก่อนแล้วก็ให้ดู ฝั่งตรงข้ามจะเป็นวิวสวยๆนะคะ สวยงามวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศดีได้โอกาส มาเอาภาพบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆดูค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ ผู้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ มาดูดนตรีแต่พี่เกดยังไม่ทราบว่าเป็นดนตรีแบบไหนเดี๋ยว พี่เกดจะทำคลิปให้ ดูในคลิปต่อไปนะคะ ส่วนมากแล้วเห็นแต่ ฝรั่งมีอายุทั้งนั้นเลย น่าจะเป็น ดนตรี ที่เก่าๆนะคะ เฮ้ย ค่ะ บรรยากาศสวยงามเลยให้ดูจากฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ โบสถ์เก่ามากเลยค่ะ ไปค่ะ เราเข้าไปข้างในนะคะ ขึ้นประตูนี้ พี่เกดให้ดูนิดหนึ่งว่า เป็นชื่อของเขานะคะ แล้วก็ ให้ดูนิดหนึ่งว่า ความเก่าแก่นะ ตั้งแต่ปี 1100 นะคะ 1100 นี่ค่ะ โอเคนะคะ